นี่ก็คือขัวเซโปนนะครับ นี่คือขัวแม่น้ำเซโปนนะครับ ขัวเซโปนนะครับนะครับ ขัวเซโปนอีกแห่งหนึ่งนะครับนี่ครับมีขัวเล็กน้ำนะครับ นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศขัวเซโปนทางไปเมืองนองนะครับ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปเมืองนองนะครับ เมืองนองแขวงสะหวันนะเขต เอามายังบ่เคยไปจักเทื่อเมืองนองนะครับเดี๋ยวทดลองไปเบิ่งนะครับ หาติดตามไปเรื่อยๆนะครับ คาดว่าน่าจะไปพักเมืองนองนะครับ มาเบิ่ง แถวนี้เพิ่นปลูกกล้วยหลายนะครับบ้านกระตูบ บ้านกระตูบเป็น เมืองเซโปนเนี่ยเนาะแม่นบ่ครับ เมืองเซโปนนะครับเนี่ยเพิ่นรับซื้อกล้วยนะครับอยู่นี่ครับ วิธีสร้างกล้วยเพิ่น <laughs> สร้างได้เทื่อละหลายเครือเลยครับนี่นี่นี่ ตาสั่งเพิ่นต้องเอาใส่ไม้แบบนี้ว่าเนาะ นะครับ รถ ขนกล้วยออกมาแต่ทางในนะครับ ทางในเพิ่นสิปลูกกล้วยหลายหลายนะครับผมเข้าไปเบิ่งว่าหั่น เอ่อเป็นแถวเลยตามถนนปลูกกล้วยนะครับ เพิ่นก็สิขนใส่รถออกมา มาขาย คนก็เอารถมอเตอร์ไซค์รถจักรนะครับ เฮ็ดเป็นเอ่อ ไม้กาดแล้วก็ เอาใส่ท้ายรถจักรรถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยครับ เพิ่นจะรับซื้อแล้วเพิ่นจะมาเลี้ยงไว้จังซี่นะครับ ที่การรับซื้อเพิ่น เจ้าเจ้าเป็นผู้ซื้อเป็นบ่น่ะ
แม่นแล้ว
อืมเขาซื้อจังไดเขาซื้อเป็นโลบ่ครับ
แม่นแล้ว
อืมโลโลละจักพันเนาะ
โลสองพันปลาย
สองพันปลายเนาะ นี่ครับเพิ่นเป็นผู้มารับซื้อด้วยนี่หน้าตัวนี้ วันนี้ก็จะมีคน ขนออกมาขายนะครับใส่รถยนต์ใส่รถมอเตอร์ไซค์รถจักรออกมานะครับ นี่ครับ รับซื้อแล้วเพิ่นก็ไปส่งตลาด ครับ วิธีการซื้อขายกล้วยเพิ่นทางนี้ ครับสั่งเท่าละหลายๆเครือได้เลยครับนี่ครับ ซิ่งอันเดียวนะครับตาสั่งอันเดียว นะครับ กล้วยเต็มรถนะครับ ครับวิธีสั่งเพิ่น เอาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ที่บ้านกระตูบเมืองเซโปนนะครับ แขวงสะหวันนะเขตเฮาคือเก่านะครับ เอา เก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งกันนะครับวิธีการซื้อขายกล้วยเพิ่นนะครับ ทางสิไปเมืองนองนะครับบ้านนี้ เอาต่อไปเฮาเดินทางไปเมืองนองพุ่นละบัดนี้ ตอนนี้เฮาก็จะมุ่งหน้าไปเมืองนองนะครับ เข้าเขตเมืองนองมาแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณยี่สิบ กว่าหลักนะครับประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่หลักนะครับก็ฮอดเมืองนองนะครับ เมืองนองแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าครับ เดี๋ยวจะไปเมืองนองเบิ่งกันนะครับบ่เคยไปจักเทื่อเมืองนอง สิแวะชม วิถีชีวิตชาวบ้านไปนำนะครับ แต่จะไปแวะบ้านใดนั่นก็ค่อยติดตามมันนะครับ นี่ก็คือเขาเขตเมืองนองแล้วนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ส่วนมากเขาเจ้าก็สิปลูกกล้วยกันนะครับ ปลูกกล้วยแล้วก็เอาแกออกมาขายนะครับกล้วยเป็นเครือ เอาใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์เทื่อละสิบกว่าเครือนะครับเทื่อละสิบเครือ เอาแปลนกาก เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งนะครับถ้าเห็น รถแก่กล้วยนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับรถจักร ตอนนี้มุ่งหน้าไปเมืองนองแล้วนะครับ เก็บภาพวิวบรรยากาศนะครับ อยู่ทางหลังเขานะครับทางจะไปเมืองนองนะครับนะครับ ทางคุณก็จะเป็นไร่เป็นสวนเขาเจ้านะครับนะครับ นะครับ ทางนี้ก็มาจากเซโปนนะครับ สิไปพุ่นละครับเมืองนองพุ่นละครับทางไปเมืองนองนะครับตอนนี้กำลังขึ้นเขานะครับ เอา คอยติดตามเส้นทางการเดินทางของผมนะครับว่าสิไปเมืองนองพุ่นละมื้อนี้ ว่าสิไปฮอดตอนใดนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมมาฮอดบ้านหน้ากองนะครับ เมืองเอ่อน้องเนาะครับนายเนาะเมืองนองบ้านหน้ากองเพิ่นว่า ผมมาเห็นรถจักรเพิ่นแก่กล้วยมาขายว่าซั่นนี่ครับนี่ครับ รถจักรที่เขาเจ้าใส่บรรทุกกล้วยเด้อนี่เด้อ นี่ครับแต่ละคัน ก็สิตกแต่งแบบนี้แหละครับนี่ครับ ใส่ได้เทื่อละจักเครือนี่ง่าย สิบห้าเครือต่อคันหนึ่งน่ะ นี่ครับใส่ได้สิบห้าเครือครับคันหนึ่งนี่ นี่ทั้งหน้าพร้อมได้ครับ นี่ นี่คือรถ รถจักรสำหรับบรรทุกกล้วยเครือกล้วยออกมาขายนะครับ แต่ละคันนี่ สิใส่ได้สิบห้าเครือผมได้ครับบ่หน่อยนะครับนี่ครับ ผมมาภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับนี่ครับ นี่ ผมเห็นมันจอดอยู่หลายคันก็เลยแวะถ่ายรีวิวให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ตัวก็ใส่รถ Honda นี่นะ Honda Wave นี่แหละครับนี่ นี่ เอาเครือกล้วยวางใส่หลายๆเครือแล้วก็มัดเนาะเชือกมัดเนาะเป็นประมาณนี้ แล้วก็แก้ออกมานี่ครับนี่ นี่ครับมาเห็นรถ จักรหลายคันเพิ่นเฮ็ดจังซี่นะครับ ส่วนมากแถวนี้เพิ่นสิปลูกกล้วยกันนะครับ ครับ ในเขตเมืองนองนะครับ นี่ครับเขาเจ้ามาจอดพักเพิ่นขายแล้วเพิ่นจอดพักเนาะแม่นบ่มาจอดพักนี่ครับ อืม บัดนี้ก็สิเข้าไปอีกบ่บัดนี้ไปเอาอีกบ่นะน่ะ ไปไปเอามาอีกบ่ หรือพอแล้ว พักแล้ว มือไม่พอละติ
เออ
อ๋อนี่ครับเพิ่นพักแล้วบัดนี้มือใหม่จังสิเอามาอีก พอมันมันมันไกลบ่
เออ มันมันมันไกลเติบแล้วแต่นี่ก็ห้าบ้าน
อืมก็เลยได้มื้อละเที่ยวติ
มือละอินตามเขาซื้อเขาซื้อเขาเขาสั่งไล่โตนก่อนท่องเที่ยวก็ได้
โอ้ถ้าเขาสั่งหลายก็เอามาสองเที่ยวก็ได้ อืมครับมันตอนนี้มื้อนี้มันมันอันนั้นแล้วเขาพอแล้ว
เออเขาพอแล้ว
อ๋อครับครับครับเป็นจังซั่นเนาะนี่ครับพอดีมาแวะอยู่ร้านขายเครื่องของ หน้าเพิ่นนะครับ เห็นรถจักรแกเครือกล้วยหลายคันจอดอยู่นี่ก็เลยมารีวิวให้ เอฟ ซี พี่น้องเขาได้ชมกัน อ่ะต่อไปเขาก็จะเดินทางไปเมืองนองพุ่นละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศเมืองนองนะครับนี่ครับ นี่คือบรรยากาศ เมืองนองนะครับยามมื้อแลงนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปชมเมืองตลาดนะครับ ครับ เมื่อนี้เขามาพักอยู่เมืองนองนะครับ แขวงสะหวันนะเขตคือเก่าล่ะครับเมืองนอง เลยเซโปนมาประมาณห้าสิบกิโลนะครับ ครับ บรรยากาศเมืองนองนะครับ ยามแลงๆ ประมาณนี้แหละครับ มื้อนี้วันจันทร์นะครับมันขายเลขพร้อม นี่คือบรรยากาศเมืองนองนะครับ เมืองนองนี่สิเป็นเมืองเอ่อ มียูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่งนะครับคือบ่าวตุกนะครับบ่าวตุกวิถีลาวนะครับ เป็นอยู่เมืองนี้แหละครับ เป็นอยู่ในเมืองนี่แหละเห็นเฮือนเพิ่นอยู่ แต่บ่เห็นโตเพิ่นนะครับ แต่มันก็สิไปตลาดทางนี้นะครับ เดี๋ยวมาทางนี้นะครับมาตลาด ไปชมเมืองตลาดเมืองนองนะครับ บรรยากาศนะครับ เมืองนองนะครับ กลับไป ต่อไปอีกกับเมืองตะโอ้ยนะครับแขวงสาละวันนะครับ ที่เดียวไปชมเมืองตลาดนะครับ พามาชมเมืองตลาด มีแค่นี้ เป็นหยังผู้สาว
เหลือ
เก็บขี้เหงื่อ <laughs> นี่ครับผมมาบอกผู้สาวผมกำลังเก็บขี้เหงื่อ
จั่ว
อายยัง
ไม่หลักอาย
<laughs> เออผู้งามแต่เสียอายยัง อันตลาดสดเพิ่นอยู่ไส
ฮะ
ตลาดสดเพิ่นอยู่ไส ตลาดสดขายเครื่องอยู่ของกินอิหยังนะ
แถวแคมทางเห็นดิ
ไอ้เป็นตลาดเลยอันนี้เป็น
มีตลาด
บ่มีเลยแม่นบ่อันนี้แม่นบ่ตลาดเก่า
ตลาดเก่า
โอ้เซาขายแล้ว
แม่
อ๋อ
ใช่ <laughs> อย่าสัมผัสกันเลย
<laughs> ผมรอหาตลาดได้ยังเนี่ยว่าไม่มีตลาดไอ้สดนะก็เลยว่าสิเข้ามาเบิ่ง ว่ามีตลาด
ตลาดเก่า
เข้ามานี่แล้วบ่มี
ตาม ตามเฮือน
ถ้าจะซื้อกับข้าวก็ต้องซื้อเลาะตามข้างทางแม่นบ่
แม่
อ๋อเยี่ยม
ทางทางเห็นดิ
อืมเจ้าทำงานอยู่นี่บ่เฮ็ดงานอยู่นี่ โอ้ยเวียกอยู่นี่ อืมแล้วก็เก็บขี้เหงื่อมาสุมบ่เลยจะไปขาย คือบ่เก็บไปขายอยู่ที่หยัง ขายบ่ได้บ่อยู่นี่
ได้
อยู่ไทยเขาเก็บขายได้กำลัง อาขอบใจหลายเด้อ สาวหยังล่ะเจ้า ฮะ
ต่อกันหา
สาวกันหา
เลย
ซื้อมวนนี่แหละ บ่มีนะครับตลาด ของสดบ่มีนะครับเข้าไปแล้วบ่มีนะครับ บ่มีตลาด นึกว่าสิมีตลาดขาย อาหารสดคือเมืองอื่นบ่มีครับ ตลาดเพิ่น เซาแล้ว แต่ตลาดเก่าครับไปซื้อกับข้าวก็ต้องหาซื้อเลาะข้างทางนะครับ เอาเราก็จะเดินทางกลับไปหาซื้อกับข้าวเลาะข้างทางหมดแล้วครับ บรรยากาศยามแลงนะครับเมืองนองนะครับนี่ครับ มาซื้อกับข้าวหาซื้อในอยู่ในกินนะครับนี่ครับ นี่ครับมื้อนี้ผมพักอยู่เมืองนองครับ หาซื้อกับข้าวในอยู่ในกิน นี่ พอดีมาพ้อย่างหมูนะครับนี่ครับ ย่างหมู เพิ่นว่าชุดละสามสิบพันว่าซั่น หาสิลองไปชิมเบิ่งนะครับ คือบรรยากาศเมืองนองนะครับช่วงแลงๆนะครับ ครับ ข้างนั้นเพิ่นก็ขาย จามเอ็นขายเลขนะครับ คือกันนะครับ บรรยากาศยามแลงๆนะครับเมืองนองนะครับ ประมาณนี้นะครับ มื้อนี้มื้อวันจันทร์บ่แม่แม่ค้า วันจันทร์ขายเลขบ่เลขออกบ่ ผู้สาว
แม่
<laughs> แม่นอยู่บ่ผู้สาวอยู่บ่ขายเลข
เออซ่า
บ่ สาวสาวหยังล่ะชื่อสาวหยังขายเลข
สาวนาง
สาวนางโอ้คนผู้จบผู้งามเด้อครับสาวกำลังขายเลขอยู่ อยู่เมืองนองนะครับเด้อนะครับ เจ้าคาดว่าสิออกเลขเลขหยังละมื้อนี้ <laughs> เลขนกเลขไก่เลข เป็ดเลขปลา
บ่ฮู้เลขหยังสิออก
เด้ แต่ว่าข้อยก็บ่เคยซื้อเลขดอกหว่าถามมึงซื่อๆได้ยินเขาเจ้าว่ามันเป็นเลขสัตว์ เลขอันนั้นอันนี้รูป เลขแมวเลขนกเลข
สัตว์ปีก สัตว์ปีก
สัตว์ปีกบ่คิดว่าติ เออ <laughs> เรือนเจ้าอยู่นี่บ่สาวนาง
แม่น
โอ้เรือนขายเครื่องขายน้ำ ขายขายขายน้ำบ่
แม่นขายน้ำขายเบียร์
โอ้ เอาน้ำน้ำตุกใหญ่ขวดเท่าใด
ตุกใหญ่ตุก ตุกสิบพันแล้วก็ตุกกลางอะตุกห้า
เอาเอาเอาตุกสิบพันเอาตุกสิบพัน พอดีเพิ่นขายขายน้ำพร้อมนะครับได้มีโอกาสซื้อน้ำนำเพิ่นอีก กำลังเดี๋ยวหาร้านขายน้ำอยู่ <laughs> โอ้ยมองข้ามเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาย่างเข้ามาพี่จึงเห็นว่าเพิ่นขายน้ำ ครับ สาว นางนะครับ คนผู้จบผู้งามนะครับอยู่เมืองนองนะครับ ขายอันนี้ ขายอันนี้พร้อมแม่นบ่เจ้าอืม นะครับ ก็ขยันนะครับขายทั้งบักต้นข้าวโพดสาลีแล้ว ขายทั้งเลขเนาะ
ใช่
นี่ครับคนผู้จบ
ช่องเจ้า
คน
ชื่อในได้ช่องเจ้า
คนล่าฝัน ชาแนล เด้อ คนล่าฝัน ชาแนล เด้อสิได้เห็นเจ้าเด้อ สาวนางพอดีบ่เคยมาจักเทื่อเมืองนองก็เลยมาลองเบิ่ง นะ
หากมาเทื่อแรกบ่
มาเทื่อแรกครับ มาเรื่อยๆถ่ายมาเมืองนั้นเมืองนี้มาเรื่อย ก็เลยเขาว่าเมืองนองเด้อเลยเซโปนไปว่าซั่น
อืม
ก็เลยอ้ออยากเห็นเมืองนองเป็นจั่งใดน้อวะ
ไอ้ชื่อเขา
<laughs> เออเดี๋ยวมาเห็นผู้สาวขายเลขผู้จบผู้งาม เออหาเล่นเที่ยวเมืองนั้นเมืองนี้ถ่ายคลิปไปนำ แม่ค้ามาแต่ซื้อหยังน้อน่ะเนาะ เจ้ากับเลาเป็นใดเป็นเอื้อยเป็นน้อง
เป็นเอื้อย
เจ้าเป็นเอื้อยบ่
แม่
โอ้เพราะว่าหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ เพิ่นขายจามเอ็น เอื้อยกับน้องเพิ่นอยู่นี่ครับ
เอาเลยเด้อ
อยู่เมืองนองนี่ครับ
หลายส่งมาก
เอาตอนนี้เขาก็เตรียมของของเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนเขาพักอยู่เมือง นะครับเมืองนองนะครับของพักอยู่เมืองนองนะครับเมื่อคืนนี้ อ่า ตอนนี้ สองโมงกว่าๆแล้วนะครับเขาก็สิเดินทางต่อแล้วครับ สิไป เบิ่งสะพาน เซละนองกันนะครับอยู่น้ำเซละนองนะครับ นี่ครับ ห้องพักที่ห้องพักเมื่อคืนนี่นะครับ มาพักอยู่นี่นะครับเมืองนองนะครับเมื่อคืนนี่ ตอนนี้ แจ้งแล้วสองโมงกว่าแล้วเขาก็สิเดินทางต่อไป พุ่นละสิกลับไปทางเมืองจำพร พุ่นละครับกลับไปทางเซโนทางเมืองจำพรไปพุ่นละครับ อ่ะคอยติดตามเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะออกจากห้องพักแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้เขาก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เราจะเดินทางไปเบิ่งสะพานเซละนองนะครับบ้านอาลองนะครับ สะพานข้ามเซละนองนะครับ นี่ครับเตรียมตัวแล้วครับจะออกจากห้องพักแล้วนะครับ อ่ะ คอยติดตามเส้นทางการเดินทางของผมนะครับ หลังจากไปถ่าย เอ่อเก็บภาพสะพานเซละนองแล้วก็สิ เดินทางกลับไปพุ่นละครับเซโปนแล้วก็ไปเมือง เอ่อจำพรนะครับ เอาติดตามการ เดินทางของผมเลยนะครับ เอาก็ที่เดินทางออกจากห้องพักแล้วครับบัดนี้ เพื่อจะไปชมสะพานเซละนอง ข้ามไปบ้านอาล่องนะครับ นี่ครับ ทางไปกันนี่นะครับใกล้ๆกับอยู่ข้างรีสอร์ทนี่นะครับ ทางไปสะพานเซละนองนะครับ เที่ยวไปนี่นะครับ เอาเดี๋ยวผมจะพาไปชมสะพานเซละนองนะครับ อยู่น้ำแม่น้ำเซละนองหมดแล้วครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางของผมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศทางนะครับ สิไป น้ำเซละนองนะครับสิไปเบิ่งขัวเซละนองนะครับขัวไม้ที่ยาว ไปหาบ้านเราเอ่อบ้านอาล่องนะครับ ขัวไม้ เมืองเซละนองนะครับ นี่ครับเส้นทางที่จะไปหา ขัวไม้เมืองเซละนองนะครับ ยังอีก บ่ไกลแล้วครับ จากตัวเมืองเซละนองจากตัวเมืองนองออกมากับประมาณสามโลกว่าๆนะครับ จะไปหาสะพานเซละนองนะครับ ข้างๆนี่ครับจะเอากับปลูกต้นยูคานะครับ มันจะต้นสูงๆครับ ต้นยูคาไม่ใช่ต้นเรียวๆสูงๆ ตอนนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดสวนมัน สวนกล้วยนะครับ แถวเมืองนองนี่ พื้นที่สวนท่านเจ้าก็มีหลายอยู่นะครับ มาฮอดสามแยกนี่แล้วนะครับ ถ้าไปทางขวานี่ก็สิไปแก่งลิ้นนะครับ ตอนนี้เขาก็มาฮอด อ่าน้ำ เซละนองนะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแก่งลิ้นนะครับ นี่ครับเป็นแก่งน้ำนะครับน้ำใสไหลนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นโขดหินนะครับ นามาเล่นน้ำนะครับ อากาศร้อนๆจังซี่ นี่ครับ นี่คือ แม่น้ำเซละนองนะครับ อยู่เมืองนองนะครับ เมืองนองแขวงสะหวันนะเขตนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาถึงเมืองนองนะครับ นะครับ ล่องลอยคนมาเล่นน้ำมาอาบน้ำนะครับ เป็นแก่งหินนะครับ ไหลเลาะเซาะลงไปพุ่นละ ไหลเลาะซอกแซกลงไปพุ่นละครับ เป็นแก่งหินไปตลอดเลยครับ ฝั่งนั้นเขาเจ้าก็มา เล่นน้ำนะครับ อาบน้ำกันนะครับ นี่ครับ ผมได้ พาเลยมาชมเบิ่งนะครับ เขาเรียกว่าแก่งลิ้นว่าซั่น แก่งลิ้นหรือแก่ง ล่นอย่างจักอย่างนี่แหละครับ โอเคครับไปทางซ้ายนี่ก็สิไปสะพานเซละนองนะครับ บรรยากาศเส้นทางลงไปนะครับ ว่าเซละนองนี่แหละครับเราสิลงไปนี่แหละครับนี่ครับ ก็ต้องสิค่อยลงไปนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศน้ำเซละนองนะครับนี่ครับ น้ำไหลลงไปตามโขดหินนะครับนี่ครับ ไหลลงไปพุ่นละ ลงไปแกงพุ่นละครับ แกงลิ้นพุ่นละครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศหัวสะพานใหม่นะครับ ข้าม ไปบ้านอาล่องนะครับข้างหน้าคือบ้านอาล่อง ครับเป็นสะพานใหม่ที่เพิ่นสร้างขึ้นทุกปีนะครับ ยามน้ำฝนเอ่อยามฝนยามน้ำหลายๆมันก็สิพัดไปนะครับสะพานนี้ก็สิหายไปนะครับ ปีต่อไปเพิ่นก็สร้างใหม่นะครับนี่ครับ นี่คือน้ำเซละนองนะครับ เพิ่นสร้างสะพานข้ามน้ำชั่วคราวนะครับเพิ่นสิสร้างทุกปีนะครับ ยามน้ำมาหลายๆมันก็สิพัดไปเบิดนะครับสะพานเนี่ย ปีหน้ามาเพิ่นก็สร้างใหม่นะครับ นี่ครับ ข้างใต้นี่เป็นน้ำโขดหินนะครับ อากาศร้อนๆเนี่ยมาเล่นน้ำนะครับนี่ครับชาวบ้านก็จะมาเล่นน้ำแถวนี้นะครับ นี่คือสะพาน เซละนองนะครับ ตามไปฟังนี่ก็คือบ้านอาล่องนะครับ ครับ บรรยากาศน้ำใสดีครับ น้ำใสดีน้ำเซละนองนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี เขาได้เบิ่งนะครับ